เมื่อได้พาดพิงไปถึงกลุ่มผู้หญิงมุสลิมค่ะจนกลุ่มผู้หญิงมุสลิมต้องออกมาเรียกร้องเพื่อให้ขอโทษในเรื่องนี้นะคะซึ่งดีเจก็บอกว่าเกิดจากความเข้าใจผิดนะคะและก็ขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนก็บอกว่าเรื่องนี้ควรจะเห็นใจทั้งสองฝ่ายติดตามรายงานจากคุณบรัลั์อิสารางกูลณนทนะอุทยาค่ะ เอกสารถอดคำพูดเกือบ20นาทีของดีเจลุงฉายาเอฟอิติพิโซถูกแจกจ่ายให้กับชาวมุสลิมกลุ่มหนึ่งและประชาชนทั่วไปในสนามราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากดีเจคนนี้กล่าวพาดพิงถึงองค์อเลาะพระเจ้าของชาวมุสลิมและกรณีความขัดแยง้งเรื่องการสวมหิญาบในโรงเรียนวัด ผ่านรายการวิทยุเรื่องเล่าโกดัง13ทางสถานีวิทยุชุมชน104.25สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมที่เขาเป็นผู้จัดเมื่อวันที่14พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยคลิปเสียงของเขาถูกนำมาเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ยู u ูบสร้างความไม่พอใจให้กับชาวมุสลิมจำนวนมาก จนมีการแสดงท่าทีผ่านช่องทางต่างๆเช่นการต,ตั้งกลุ่มต่อต้าน DJF บน Facebook ซึ่งมีจำนวนสมาชิกมากถึง6,000คนภายในเวลาไม่กี่วันจนนำมาสู่การชุมนุมของกลุ่มชาวมุสลิมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยมีข้อเรียกร้องถึง DJF 4ข้อคือ 1. ให้ออกมาขอโทษผ่านสื่อมวลชน 2. ให้ยุติการทำหน้าที่ดี 3. ให้เข้าอบรมหลักศาสนาอิสลามและ 4. คือจะดำเนินคดีตามกฎหมาย สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันเหมือนเป็นการดูหมิ่นคนที่นับถือศาสนาิสลามทั้งโลกเพราะว่าเป็นการเอ่ยจึงเอกองเอาล้อในทางที่ไม่ถูกต้องไม่ถูก,ไม,ถกไม่ควรครับผมในคํากล่าวของซูลอัลกาฟิโรเนี่ยเอ่ยว,ว่าละกุมดีนะกลมวารียดีนก่นหมายความว่า,วา,าศาสนาของคุณก็เป็นศาสนาของคุณศาสนาของฉันก็คือาศาสนาของฉันคือเราจะไม่ก้าวไก่กับคือเบื้องต้นเนี่ยทางดีเจต้องออกมา,อ,าออกมาคือคือ,คอมสุสลิมเรา ถ้าต้องการคําขอโทษผมมองอย่างนั้นนะแล้วก็เราต้องการจะชี้แจงให้เขาเข้าใจในาศาสนาของเรามากกว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะไปหักล้างเขาว่า,า,าศาสดาคุณดีหรือไม่ดีเราดีหรือไม่ดีตรงนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เป้าประสงค์ของเราคือเราต้องการจะให้เขาเข้าใจในแง่คิดของาศาสนาเรามากกว่าครับหลังความไม่พอใจขยายหวงกว้างออกไป สพิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้การกำกำับของมหาเทรสมาคมและเป็นผู้ดูแลคลื่นวิทยุความถีน่นี้ได้ออกแถลงการแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับแสดงความรับผิดช,ชอบด้วยการสั่งระง,งับการจัดรายการของด j f และถอดรายการดังกล่าวออกจากพังทันทีแม้จะยุติบทบาทดีเจและถอดพังรายการไปแล้ว แต่ประวัติของเอฟก็ถูกค้นหาข้อมูลจากกลุ่มผู้ไม่พอใจตลอด10วันที่ผ่านมาโดยที่เขายังไม่เคยมาปรากฏตัวและเปิดเผยสาเหตุของเรื่องราวที่เกิดขึ้นกระทันคืนที่ผ่านมาทีมข่าวไทยพีบได้รับการติดต่อจากคนใกล้ชิดของเขาจากนั้นจึงได้พูดคุยกับดีเจนุม่มซึ่งเขายืนยันว่าต้องการขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นและนัดหมายให้ทีมข่าวมาพบช่วงบ่ายที่ผ่านมา สิ่งที่ผมกระทาแล้วก็ก้าวล่วงไปแล้วเนี่ยก็ต้องขออภัยอย่างสุดซึ้งจริงๆครับที่อาจจะกระทําในสิ่งที่กระทบจิตใจของพี่น้องมุสลิมอันนี้ต้องขอโทษอย่างจริงใจจริงๆครับความเป็นห่วงคงต้องพูดกันตรงๆนะครับก็ในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะทั้งทางจดหมายทางอีเมลทางโทรศัพท์เองเนี่ยก็มีมาในส่วนของการขู่ที่จะทําร้ายไม่ว่าจะตัวผมเองนะครับตัวครอบครัวแล้วก็ญาติสนิทแม้แต่เพื่อนฝูงที่บางท่านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ลุกลามมาถึงในส่วนของคนรอกข้างที่อ,า,อาจจะอาจจะมีข้อมูลของเราเนี่ยก็โดนคุกคามด้วยนะคือคืออยากขอครับว่าใน,ในจุดความรับผิดชอบนะครับเกิดจากสิ่งที่ผมเนี่ยพูดออกไปกระทาไปเพียงแต่เพียงผู้เดียวนะครับแม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมาจากการาปกป้องพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ความกดดันในความทุกข์ยากของพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นเนี่ยแต่ก็เป็นการกระทําที่ เรียกว่าจับช่วงและรุนแรงหยาบคายเกินไปหน่อยแต่อยากให้ทุกอย่างมันจบลงที่ตัวผมนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมายในกรน,นี้ก็ยินดีนะครับยินดีแล้วขอยอมรับผิดนะฮะแต่ว่าก็ยัง,ยงไงก็ช่วยมี ขอให้เห็นใจในส่วนของบุคคลอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยนะครับนักอังคนานีและไจิตดนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนชาวมุสลิมแสดงความชื่นชมที่ดีเจลุงออกมายอมรับผิดต่อสิ่งที่กระทำโดยไม่เป็นประเด็นที่สร้างความขัดแย้งเป็นวงก,กว้างมากขึ้นขณะเดียวกันก็ยังฝากถึงการทําหน้าที่ของสื่อมวลชนในการแสดงความเห็นต่อเรื่องที่เป็นความเชื่อทางศาสนาทีนี้เนี่ยส่วนตัวแล้วเนี่ยมองว่า เหตุที่เกิดขึ้นี่ยคงเป็นเพราะ,ะความได้ประสบการณ์นะคะอาจจะในในส่วนของดีเจที่ออกมาพูดอาจจะเป็นส่วนตัวจะมองว่าอาจจะยังเป็นเด็กนะคะ,ะความรู้สึกเป็นพวกกันอาจจะมีสูงเพื่อรู้สึกไม่พอใจก็แสดงออกมาต,ตรงๆโดยขาดความยั้งคิดว่าตัวเองกําลังทําหน้าที่ของสื่ออยู่อะไรเหล่านี้เป็นต้นแล้วก็อาจจะไม่ได้คานึงถึง ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในวันหน้านะคะก็ส่วนตัวก็หวังว่าเรื่องนี้คงไม่เป็นเรื่องของน้ำพึ่งดเดียวที่ทำให้เกิดความบาดหมางระหว่างคนสองศาส,สน,นะคะ่ะไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยยังเชื่อว่าเราต้องอยู่ด้วยกันนะคะไม่ไม่มีอะไรดีไปกว่าการต้องหันมาพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันทห้ยภัยกันแล้วก็อยู่ด้วยกัน,นะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกฝ่ายต่างบอกว่าต้องการปกป้องศาสนาของตนเองซึ่งดังอังคาระบุว่าทั้งศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามต่างมีหลักธรรมสูงสุดเดียวกันคือการให้อภัยซึ่งจะเกิดหลังมีการละเมิดเกิดขึ้นดังนั้นไม่ว่าศาสนิกใดก็ควรนึกถึงหลักธรรมข้อนี้จึงจะได้ชื่อว่าปกป้องศาสนาอย่างแท้จริงวัรลักษ์อิสรางกู่นักอยุทยาไทยพีบีเอสรายงาน